เรื่องการสู้รบในกรุงราชครึ่หนึ่งเรื่องสมัยนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมครัฐทำสงครามกับพวกเจ้าลิชวีแล้วพ่ายแพ้ภายหลังเท้าเธอทรงระดมพลยกไปรบจนได้ชชนะให้ตีกลองประกาศชัยชนะในสงครามว่าพระราชาทรงชนะพวกเจ้าลิชวีลำดับนั้นพระมหาโมคระณะเรียกภิกษุทั้งหลายมาบอกว่าท่านทั้งหลาย พระเจ้าแผ่นดินทรงพ่ายแพ้พวกเจ้าลิชวีแต่เขาตีกลองประกาศชัยชนะในการสงครามว่าพระราชาทรงชนะพวกเจ้าลิชวีภิกษุพากันตมินรประนามโพลธนาว่าฉไหนพระหมหาโมคลนะกล่าวอย่างนั้นเล่าท่านกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพ,พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ครั้งแรกพระเจ้าแผ่นดินทรงพ่ายแพ้พวกเจ้าลิชวีภายหลังเท้าเธอทรงระดมพลยกไปรบจนได้ชัยชนะโมคะาณะกล่าวจริงไม่ต้องอาบัตวงเล็บเรื่องที่58